เมียงกระบา นีฮาว สำบายดีพ่อแม่พี่น้องพบกับผมอีกแล้วครับตำรวจน้อยซอยจุ๊ครับ มื้อนี้จะได้มาอยู่ หน้า หน้าเซเว่นครับหน้าเซเว่นทุกคนจะจะถามว่าเอา เป็นหยัง ตำรวจน้อยบ่สียามใดคือแต่มาแต่เซเว่น มันมีเหตุ มาจีบสาวติ ติดสาวเซเว่นติ บ่แม่นครับบ่แม่น อยากบอกว่าบ่แม่นครับที่เขาเซเว่นดูๆนี่มันมีเหตุครับ เดี๋ยวที่มาเฉลยครับมื้อนี้ว่า เป็นหยังตำรวจน้อยคือ มาเข้า เซเว่นแท้เวลาวอสิยามเช้าปึ๊บเข้าเซเว่นเลย มันมีความจริงอยู่หั่นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเลยครับว่าตำรวจน้อยคือเขาดูแท้ ไปเลยครับ อีกรอบ ขอแก้วหน่อยครับ
ให้หมดเลยเหรอให้หนึ่งแก้วโอ้ยให้ใบหนึ่ง
โอ้ย โอ้อะไรปะนั่นเอาใบเดียวครับ
ให้ให้หมดเลย แกะยากไหมวะ
เอาขี่ได้ยังไงล่ะ ขอบคุณครับ ครับ เหตุผลที่ธนบุตรเข้ามาครับ ก็คือ นี่ครับ เหตุผลครับ เป็นหยังธนบุตร <laughs> เข้ามาเซเว่น ยามเช้า ทุกเช้าครับ ก็ได้แม่นกาแฟครับ มากินกาแฟฟรี ครับ ก็ขอขอบคุณเซเว่นครับ ที่ให้กาแฟ ของสายตรวจ สายใยและน้ำใจครับ เซเว่นทำ MOU กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ตำรวจที่เขามา กิน กาแฟหรือกินน้ำ ฟรีครับต้องใส่แก้วนี่ครับ เพราะว่าต้องมาตรวจมาดูแลความปลอดภัย มาเซ็ตจุดครับ นะครับ <coughs> แซ่บ กะ บ่ได้มา จีบสาวนะครับ คือจั่งเข้าใจนะครับว่าเป็นหยังตำรวจน้อยคือมาเซเว่นดู๋แท้ บ่ได้มาจีบสาวครับ มากินกาแฟครับ นะครับนะครับ กาแฟเย็นๆ ก่อนเฮ็ดงานยามเช้า ก่อนวอสี่ ลั่นทรวย หลังจาก กินกาแฟแล้วก็ออกวอสี่ต่อครับ ออกทำงาน ออก ตรวจหรือออกอำนวยความสะดวกตาม ตามแยกครับ ก็ขอให้ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ให้ตำรวจน้อยแหน่เด้อครับ ให้ช่องน้อยๆได้มี กำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ ครับ ไปวอสี่ก่อน